สวัสดีค่ะ หมอพึ่งนะคะ สัตวแพทย์ประจำคลินิกหมอหมาหมอแมวนะคะ คลิปนี้เราก็ยังอยู่กันกับเรื่องของอาหารนะคะ ช่วงนี้เนี่ยหมอทำคลิปเกี่ยวกับอาหารค่อนข้างเยอะเนาะ วันนี้หมอจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันว่าเรามีหลักการอะไรบ้างในการที่จะเลือกอาหารให้เหมาะสมกับสุนัขและก็แมวในแต่ละตัวนะคะ ถ้าใครอยากรู้แล้วเนี่ยเราไปติดตามกันได้เลย สำหรับหลักการในการเลือกอาหารให้กับสุนัขและก็แมวแต่ละตัวเนี่ยจริงๆเราต้องเลือกตามระดับความต้องการสารอาหารในช่วงเวลานั้นๆของน้องหมาและก็น้องแมวนะคะ โดยที่ระดับความต้องการสารอาหารในสุนัขและแมวแต่ละตัวเนี่ยมันมีความแตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้ว แต่ว่ามันขึ้นกับปัจจัย 3 ปัจจัยหลักๆ ดังนี้ค่ะ อย่างที่1นะคะก็คือโครงสร้างร่างกายนะคะ อันนี้จะเด่นชัดมากในสุนัขนะคะ เนื่องจากว่าสุนัขเนี่ยมีหลากหลายสายพันธุ์มากนะคะ โดยถ้าจะแบ่งอย่างคร่าวๆเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของพันธุ์เล็ก พันธุ์กลาง พันธุ์ใหญ่ และก็พันธุ์ยักษ์นะคะ แต่ว่าถ้า จะแบ่งให้ละเอียดเนี่ยบางทีก็อาจจะมีเป็นถึง 5 กลุ่มได้เลยนะคะ ในอาหารบางยี่ห้อเขาก็จะแบ่งเป็น พันธุ์จิ๋ว พันธุ์เล็ก พันธุ์กลาง พันธุ์ใหญ่ พันธุ์ยักษ์นะคะ ก็ลองไปเลือกกันดูได้ ส่วนแมวเนี่ยในแต่ละสายพันธุ์ไม่ได้มีความแตกต่างกันในทางโครงสร้างมาก ก็จะไม่ได้มีความแตกต่างกันมากในส่วนนี้นะคะ ยกเว้นใครที่เลี้ยงสายพันธุ์เมนคูน ซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหญ่เนี่ยก็อาจจะต้องเลือกอาหารที่มีความ พิเศษจำเพาะสำหรับสายพันธุ์เขานิดนึงนะคะสำหรับปัจจัยที่2นะคะที่เป็นตัวกำหนดความต้องการระดับสารอาหารนะคะ ก็คือช่วงวัยนั่นเองนะคะ โดยในสุนัขกับแมวเนี่ยจริงๆเราก็จะแบ่งหลักๆได้เป็น 3 ช่วงวัยด้วยกันก็คือวัยเด็กนะคะ โตเต็มที่แล้วก็ในสุนัขหรือว่าแมวแก่สูงอายุนั่นเอง อันนี้หมออาจจะเพิ่มเติมเป็นช่วงเวลาพิเศษพิเศษของร่างกายก็คืออย่างในกรณีของสุนัขแมวที่ตั้งท้อง แล้วก็สุนัขแมวที่เลี้ยงลูกด้วย อันนี้ก็จะเป็นความต้องการสารอาหารที่พิเศษแล้วก็มากกว่าปกตินั่นเองค่ะ อันที่3นะคะก็คือระดับกิจกรรมนั่นเองค่ะ โดยหลักๆเราก็จะแบ่งคร่าวๆเป็นสุนัขแมวที่เลี้ยงนอกบ้านนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นสุนัขและก็แมวที่เลี้ยงในบ้านนะคะ ซึ่งความต้องการสารอาหารพลังงานก็แตกต่างกันตาม activity ที่เขามีนะคะ แล้วถ้าเป็นกลุ่มที่มีการออกกำลังกายมากเป็นพิเศษ อย่างเช่นในกลุ่มของบูลลี่นะคะ ที่มีการไปแข่งลากรถ หรือว่าเป็นพวกอย่างสุนัขต้อนแกะ Border Collie หรือว่าสุนัขที่เราเลี้ยงไว้เพื่อ เฝ้าฟาร์ม เฝ้าสวนอะไรพวกนี้นะคะ ก็ต้องเลือกระดับพลังงานที่ค่อนข้างเยอะนิดนึง ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเกิดเขาได้สารอาหารไม่เพียงพอ เขาอาจจะมีร่างกายที่ผอมแล้วก็ไม่แข็งแรงได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะในสุนัขและก็แมวบางตัวเนี่ยที่ มีภาวะทางร่างกายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพแตกต่างกันเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเลือกอาหารในสูตรที่ต่างกัน อย่างเช่น แมวบางตัวก็อาจจะต้องเลือกกินสูตรอาหารสำหรับกำจัดก้อนขนนะคะ หรือว่าแมวบางตัวที่มีปัญหาของการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะและก็นิ่วอาจจะต้องเลือกสูตรการสลายนิ่ว หรือว่าในสุนัขและก็แมวบางตัวที่ทำหมันแล้ว แล้วก็มีแนวโน้มที่จะอ้วนก็อาจจะต้องเลือกสูตรสำหรับสุนัขและก็แมวทำหมันแล้วด้วยนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าในบ้านของเราเนี่ยมีการเลี้ยงสุนัขหรือว่าแมวที่ต่างสายพันธุ์ต่างช่วงวัยแล้วก็ต่างระดับกิจกรรมกัน เราก็ไม่สามารถที่จะเอาอาหารตัวใดตัวหนึ่งยืนพื้นแล้วก็ให้ทุกตัวในบ้านได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชื่นชอบหมอฝากกดไลค์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะกดแชร์ได้ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ติดตามช่องหมอหมาหมอแมวเนี่ยอันนี้ก็ได้เจอกับคลิปนี้เป็นคลิปแรก เราก็กดติดตามกันไว้ก่อนได้ แล้วก็ไปไล่ย้อนดูคลิปอื่นๆได้นะคะ วันนี้หมอไปก่อนแล้ว แล้วเราพบกันใน EP หน้า EP ถัดไปนะคะ บ๊ายบาย